สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนนท์นะครับแหมน้องมิกก็ยังไม่มาเลยครับคุณผู้ชม หลังจากที่ฉีดวัคซีนไปนะครับ เมื่อวานก็ไม่มาวันนี้ก็ไม่ได้มานะครับเพราะว่าน่าจะ
ไม่มา ไม่มาอีก เป็นไข้
ไข้นะครับคุณผู้ชม
ไข้กิน
<laughs> วันนี้นะครับก็มากินของแซ่บๆเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเรากินอะไรนะ
เอ่อกุ้ง
กุ้ง ซาซิมิกุ้งนะครับผมวันนี้ก็เป็นปลาหมึกนะครับคุณผู้ชมของแซ่บๆอีกแล้วนะฮะเพิ่มปริมาณความเด็ดให้กับน้องนนท์นะครับโดยการกินของแซ่บๆเยอะๆหน่อย
แซ่บมาก อ๋อ เพื่อความจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าด
ใช่แล้วนะฮะวัยกำลังจิ๊ดจ๊าด
เดี๋ยว น้ำจิ้มเมื่อวานไปเนี่ย
ใช่เพราะไม่ทำเยอะไงปั่นไว้ประมาณสองขวดนะครับคุณผู้ชม วันนี้ก็ได้มากินกับ หมึกกระดองตัวใหญ่ๆนะครับคุณผู้ชมนี่ไปลุยกันเลย
หมึกกระดอง
อย่ารอช้านะฮะ
มันตัดได้ไหม มันเหนียวไหม
น้ำลายไหล
ถ้าไม่เหนียวก็ฉีกได้เลย
ไม่เหนียวไม่เหนียวไม่เหนียวมาเดี๋ยวพี่ตัดให้
อ๋อ
เอาไหนเอานั่นก่อนกะ
อ่าเดี๋ยวผมฉีกเอาก็ได้งั้น
เออ ฉีกเดี๋ยวมาเย็นเด่นเข้าตานะครับ นี่ครับผมหมึกกระดองนี่ไม่ได้กินนานแล้วนะครับ วันนี้ก็ราดไปด้วยนะครับคุณผู้ชม อือหือตัวใหญ่ๆนี่
โอ้ยหัว ฉีกอย่างนี้ได้เลยพี่เกม ตัดเป็นบ้างไว้แล้วเนี่ย
พี่บังไว้แล้ว
ฉีกไปเลยก็ได้เนี่ย
อ่า
นี่
นี่ครับผมตัดไปกินไปมันจะได้กับมันมันจะได้ฟิลนะคุณผู้ชม เราไม่ตัดทิ้งไว้นะ ตัดไปกินไปแบบนี้นะ จะได้น้องมิกไม่มานะครับผมน้ำจิ้มเด็ดมากนะครับวันนี้
ถ้าวิมิกมาก็ร้องไห้นะ
จะชวนน้องมิกร้องไห้สักหน่อยครับ
ชิม
<laughs>
เฮ้ยอ้าวแก้ไข้เลยนะเผ็ดๆอย่างเงี้ยพี่เกมใช่
เออ ลุกไม่ได้มั้งพี่ว่ายังไม่ได้ไปเยี่ยมเลยครับคุณผู้ชม ยังไม่ได้ไปดูใจเป็นครั้งวาระสุดท้าย
โอ้โหพูดเป็นลางเลยอ่ะ
<laughs> พูดไปงั้นแหละไม่เป็นไรหรอก
อืม
เดี๋ยวหายไข้ก็มาแล้ว
กรอบมาก
ก่อนไหม
กรอบ
นี่
อืมขอก่อนมั่งพี่เกม
ตัดให้หมดเลย ตัดให้แบบพอกินเลยครับผมจะได้ตัดทีเดียวเนาะคุณผู้ชม
เนี่ยผมฉีกไม่ไหว
ที่ไว้
เหนียว
นี่ โอ้โห เมื่อวานปั่นแบบปั่นสดๆแล้วก็เรากินเลยครับมันเลยพริกมันเลยเผ็ดอยู่ ถ้าค้างคืนพริกมันก็ลดระดับความเผ็ดลงไปนิดนึง
อธิบาย
หืม
หน่อย
อธิบายยังเอานี่เต็มเลยครับคุณผู้ชม อธิบายอะไร
อธิบายว่าทำไมแบบ ค้างคืนแล้วมันลดความเผ็ดลง
มันเก่าลงครับผม มันแก่อายุ
มันอ่า
มันแก่ขึ้นอายุเยอะขึ้นไง ความนาน
ไม่เข้าใจอ่ะ
ความสดความสดมันหมดลงไปไง
อ๋อพริกแบบพริกไม่สดแล้ว
อ่า ใช่ ประมาณนี้แหละครับคุณคุณทุกคน <laughs> มาครับผมกินด้วยกันครับ นี่มดแดงด้วยนี่มดแดงอยากกินอ่ะ
เปรี้ยว
อืม
กรึบกรอบเลย
อร่อย
อืม
มันก็ไม่ค่อยจะได้รสไปสักเท่าไหร่นะครับผมก็ยังเผ็ดอยู่นะ
จืดนิดนึง ผมชอบตรงปีกมันข้างๆเนี่ยปีกมัน มันแบบมันกรึบเดียว ตัวมันจะนุ่ม
อันนี้ยังตัวใหญ่ไม่สุดนะ ตัวใหญ่สุดนี้ดำอร่อยกว่านี้
อ่ะ อร่อยหรือเหนียว
มันกรอบ
ถ้านึ่งนานมันก็เหนียวนะหมึกกระดองอ่ะ
มันหด
อืม ตัวเล็กลงมาก
พี่เคยแล้ว จากตัวใหญ่ๆครับคุณผู้ชมตัวแบบใหญ่ๆเลยนะ
รอบนั้นไหมที่กินตรงนั้นอ่ะ
ใช่ จากตัวใหญ่ๆครับผมนึ่งไว้อะ กลายเป็นตัวเล็กนิดเดียวอะ
<laughs> มันหด
แล้วก็เหนียวมาก
อืม
อื้อหือ ไม่ต้องจิ้มแล้วผมแค่ราดนี่ก็พอแล้วครับผมความเผ็ด
ไม่ต้องจิ้มก็ได้นะหมึกมันจะออกเค็มๆมันๆ
ใช่แล้ว
ข้าวเหนียวนะ
บับเปิงอ่ะมีข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวไทยคือ
รู้ป่ะ
ฮะ
ของแซ่บๆแบบนี้พี่ไม่ไม่เอาข้าวเหนียวอ่ะ
เดี๋ยวผมว่าน่าจะคือนะ
กินเล่นๆอย่างนี้แหละมันแซ่บกว่า อืม
ผมอยากไปตกหมึกนะพี่เกม
ตกยาก
อ่ะอยากไปตกแบบบนเรือ
ผมเคยไปแล้ว
ได้ไหม
ทั้งลำอ่ะคนประมาณ ห้าสิบกว่าคนนะครับลำเรือใหญ่เลยอ่ะ ได้หมึกตัวเดียว
แบ่งกันกินไงคนละหนึ่งส่วนสี่อะไรเงี้ย
ไปที่เกาะล้านนะครับ
อืมพัทยา
แล้ว ใช่เกาะล้านแล้วก็ตอนกลางคืนเขาจะมีเรืออยู่เรือแล้วก็แบบอยากตกหมึกเลยตอนนั้นนะหุ้ย ตกหมึกนี่น่าจะสนุกแบบดึงขึ้นดึงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชม
เขาจะส่องไฟด้วยไหม
ที่ไหนได้ โยนเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ติดครับผมหมึกไม่มาครับคืนนั้นอ่ะ เพราะมีไฟล่อ
อืม ผมเห็นเขาตกแล้วกินกันน่ากินมากเลย
แต่บางวันอาจจะหมึกเข้าอย่างเงี้ยอาจจะได้เยอะอยู่แต่คืนที่พี่ไปหมึกไม่เข้า
อืม มันไม่ออกมาหากินว่าง่าย
ไม่รู้
อาจจะไปที่อื่น
มันอาจจะนอนก็ได้ ไม่มา <laughs> ในตัวเดียวครับผม
กลางวันแดดมันร้อนไงมันไม่ขึ้นมา
กลางคืน
กลางวันแดดไม่ร้อนไงเฮ้ยกลางวันแดดมันร้อนมันขึ้นมากลางคืนนั่นแหละถูกแล้ว งงไม่ได้ อุ้ย
อือหือ
ฟัน ฟันมันฟันมัน
อืมนึกว่าฟันผมหัก
ฟันปลาหมึกฟันปลาหมึก
<laughs> แต่มันไม่ใช่หมึกอย่างนี้นะ มันเป็นหมึกสาย
อืมตัวยาวๆอ๋อ
ที่ตกตอนนั้นอ่ะหมึกสายที่เรากินกันอ่ะ นี่หนวดยาวๆหลายๆเส้นอ่ะ
เขาเรียกหมึกโวยวาย
ตัว ฉันอ่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ อือหือ นึกว่าฟันหักครับ
กึ๊บเลยเมื่อกี้นะ
กบเลย
ขอปาดพริกออก ไม่ไหว
อ่ะเน่าเหรอ
จิ้มมันดีกว่าจิ้มนิดนึง
เมื่อกี้บอกว่า จะกินเผ็ด อืม ผักของเราก็เป็นผักสลัดครับ
กินกับอะไรก็อร่อย ส้มตำก็อร่อย
อือฮึ
หมึกก็อร่อยของทะเลอร่อยหมด
อือฮึ
โอ้นี่นี่นี่
อืม อือหือ
อืมอืม กรอบมาก
ตอนนี้เริ่มแล้วครับผมเริ่มเผ็ด
ซีซัดกันละ
เริ่มจะพริกออกแล้วตอนเนี้ย <coughs> มาแรกๆห้าวครับผมนานไปก็
น้ำตาไหล
เผ็ดแล้ว <laughs> วันนี้หมึกสดดีนะ
สด มะขาว
ไม่ไม่เหม็นไม่เน่านะครับ
ถ้าไม่สดเนี่ยกลิ่นมันจะออกเลย
กลิ่นเน่าจะออกครับ <laughs> หวานไม่กินหรอ ต้นหนวดต้นหนวดก็กรอบนะครับหนวดในหมึกเนี่ย
เหมือนทรมานตัวเองอะ <laughs> จิ้มเยอะๆแล้วผมก็มาเผ็ดทีหลังอย่างเงี้ย
เอามา
<laughs> เนี่ยตัวเนี้ยใส่ส้มตำเด็ด
มีไม่เยอะเนาะ
เยอะ
นี่ อันนี้อร่อยมาก
อืม
อืม
เริ่มเผ็ดละ
อืมอืม
อืมดีฟัน
นี่ไม่ได้
<laughs> ทำไมอ่ะ
มันติดฟันอยู่ อืม คุณคุณผู้ชมครับอันนี้อร่อยแล้วครับผม
อ่ะกินในหนวดนะทีเนี้ย
มันมีความหอมอ่ะ
ฮะหอมมาหอมอะไร
เนี่ยมันหอมแบบ มันหอมแบบ เนื้อสัตว์ทะเลอ่ะ
ผมไม่เห็นได้กิน
กินวันนี้ ห้ามจิ้มไม่ต้องจิ้ม นะมันจะได้กลิ่นแบบกลิ่น หอมๆนิดนึง
นิดนึง
ใช่
กลิ่นมันเป็นกลิ่นของหมึกอะ
ใช่ นะ
แต่ถ้าเอาไปย่างเนี่ยมันจะกลิ่นแรงกว่านี้ กลิ่นมันจะหอมขึ้นมาเลย
โอ้ย่างมันได้กลิ่นความหอมของความย่าง
สโมกสโมก
หมดอร่อยครับทุกคน
กึบอะ
กรอบด้วย <laughs> อันไหน
ไอตัวนี้มันจะอยู่ตรงฟัน
อันไหน
นี่
อะไรมันอ่ะ
ไม่รู้แต่มันจะอยู่ตรงฟันฟันอยู่ข้างในนี้แต่หัวออกไปแล้ว
อ๋อ
นี่ก็อร่อย
หากินหากินอะไรที่แบบ
แปลกๆอืม
แปลกๆอะไรที่อยู่ในฟันอะไรนู่นอ่ะ อืม
เกือบเกือบกว่าหนวดอีกลองชิม
อ่ะมากินนี่ เอาละลองแล้วครับผมคุณผู้ชมกินมา
กึบเลย
เรากินมาสองสามปีแล้วยังยังไม่รู้เลยนะครับผมส่วนไหนของหมึกกระดองเนี่ยอร่อยนะ
อืม
แต่แต่หนวดอร่อยละวันนี้
หนวดอร่อย
หนวดอร่อย แต่มิกไอ้นนท์
เอาฟันออกก่อน
นนท์ นนท์บอกว่าตรงนี้อร่อยก็ลอง
มันกึบเลย
ลองดู เนี่ย อันนี้ใช่ไหมฟันออกใช่ไหม
เอาฟันออก โอ้ย นั่นแหละ
<laughs> เหลือแต่ตรงนี้
มันกลมๆใสๆ
ไปจิ้มดีกว่า
เนาะกึบเลย
อืม
กัดเข้าไปไม่กึบเลย
อืม มีความเค็มด้วย
มันตรงส่วนปากมันไง
อืม อืม
โอ้ยกินยาก
ปกติดึงออกนะครับปกติผมดึงทิ้งนะเนี่ย
ใช่ปกติดึงทิ้ง
เนี่ยแต่วันนี้ไม่ได้ออกไม่ได้เอาทิ้งนะครับ ก็เลยได้กินได้ลองกินอยู่
อร่อยอร่อยเอาฟันออกอร่อยเลย
นี่มันจะมีฟันครับผม หมึกทุกหมึกจะมีฟันอยู่ ตรงนี้
ฟันมันจะปากมันจะเหมือนนกแก้วอะ
ใช่แล้ว
ปากแหลมๆ
อืม
กึบเลย
ยังไม่เท่าหนวดพี่
อ่ะแต่ผมชอบตัวนี้มากกว่านะ
หนวดอร่อย เรามากินหนวดกันต่อดีกว่าครับคุณผู้ชมนี่แน่ อืม อืม ตัวเดียว
โอ้โหหนวดหุ่นมาเลย <laughs> พี่เกมกินหนวดหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะเอาไว้ตำนะครับคุณผู้ชมเอาไว้ตำไว้ยำนะครับผมได้อีกประมาณได้กินอีกคาบหนึ่งครับ
พยายามเด็ก ใช่
วันนี้ก็มากินหมึกกระดองนะครับผมราดน้ำจิ้มซีฟู้ด
อร่อยกรุบกรอบมาก
เผ็ดๆเด็ดๆแซ่บๆแดงเดือดนะครับผมประมาณร้อยเม็ดได้นะครับเนี่ย
ใช่ พริกเนี่ยพริกเผ็ดมาก
โอเคเผ็ดเผ็ดก็จะไปกินน้ำนะครับผมเดี๋ยวเราไปกินน้ำกันตอนนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับและพบเจอกับผมและน้องๆในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้น้ำมูกไหลอะ
เอาอีกไหม